อ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอ้ไม่ได้มานานเลยตั้งวันหนึ่งนะครับ <laughs> เมื่อวานนะครับ ลงคลิปดองไปใช่ไหมก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปนะครับ วันนี้อะไรขึ้นมาเนี่ย Discord ขึ้นมาทำไมเนี่ยมาเสียงโอเคขึ้นนะครับ แล้วก็ ไปหาหมอไลน์ขึ้นมาอีกเมื่อกี้อะไรเนี่ย <laughs> มันเป็นอะไรกับคอมผมเนี่ย คือผมนะครับไปตรวจสุขภาพร่างกายมานะครับ ก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปไปวันหนึ่งนะ ก็คือผมเป็นไข้ปกติวัด <laughs> แล้วเอาไลน์ขึ้นมาอีกอะไรเนี่ย คือไข้ปกติมากๆนะครับเดี๋ยวอธิบายก่อน นี่คือเวียดนาม obby wall hop what is that <laughs> มันคือ wall hop ที่ยากระดับหนึ่งนะทุกคนนะใคร ลิขสิทธิ์แบบ8 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> มีธงเวียดนามด้วย <laughs> คืออะไรเนี่ยนะครับผมก็เลยไปหาหมอมาเอาเรื่องไหนก่อนดี เรื่อง obby ก่อนก็ได้ obby เนี่ยผมมาเล่นหนุกๆนะก็คิดว่าน่าจบไม่ยากนะครับใครที่มี tower ยากๆนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปพิชิตกันนะครับอันไหนที่ยากที่สุดเอามาเลยครับที่สุดในโลกนะทุกคนนะฮะผมพร้อมลั่นพร้อมลุยละไม่รู้จะไหวไหมอ่ะแล้วก็เรื่องที่สองคือเป็นไข้ใช่ไหมก็คือเขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นคออักเสบโอ้โห เมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นนะเวลาหัวเราะเนี่ยไม่ได้เลยนะครับคือบางทีก็ฝืนนะทุกคนนะผมขอโทษด้วยนะบางทีถ้าหัวเราะแล้วมันดูฝืนแต่จริงๆมันตลกจริงนะแต่ว่าผมแค่หัวเราะไม่ได้แค่นั้นเองอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยโอ้เอาล่ะเริ่มเพราะฉะนั้นก่อนจะไปก็ร้านใน iucc shop นะครับไปซื้อเพื่อจะทำให้ผมเนี่ยหายเจ็บคอเร็วๆขึ้นอะไรเนี่ยอะไรอีกเนี่ยแอดมินโอ้ มีแต่อะไรก็ไม่รู้เอาอย่างแรกก่อนเลยเนี่ย เสียง
Chữa lành bao nhiêu lần đánh đổi cho dù thế nào ăn sâu trong tế bào ta không thể nào mà mãi là của nhau. Một ngày nào đó tim em.
ฟังไม่ออกสักคำเลยมันอยู่นะใช้ได้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวว่าเป็นเพลงที่โอเคอยู่แต่ว่า พี่ปิด <laughs> มันปิดตรงไหนเนี่ยคือถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์ผมก็ไม่ว่าเลยหรอกแอดมินเลิกมายุ่งสิโอ้แอดมินเวียดนามด้วยเนี่ยอะไรอ่ะดูแบนหงโตยเหน็นเอ้ยเหยิน <laughs> แปลว่าอะไรเนี่ยพี่พิมพ์ภาษาอังกฤษได้ไหมเวียดนามมาต้องไปเรียนเฉพาะมาเนี่ยผมไม่ได้เรียนเฉพาะมานะครับพี่เด้ โอ้อันนี้กลางคืนนึกว่าเกมผีอันนี้ไม่ใช่เกมผีนะครับทุกคนอันนี้ทดสอบความยากเฉยอ่ะเราเริ่มเลยดีกว่าช่างมันตอนแรกว่าจะปิดเสียงเพลงแล้วก็อ๋อเนี่ย music ด้านซ้ายล่าง โย่นี่พี่ถ้าพี่ยังมีรอบที่4อีกนะผมจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวแล้วนะ VIP กี่บาทเนี่ยเกมนี้เดี๋ยวปิดเพลงก่อนสิ เฮ้รอดแล้วมีเพลงอื่นด้วย หยุดร้องได้แล้วเด็กน้อยเพลงต่อไปคือ โย่ เพลงต่อไป โอ้ย อ๋อเพลงนี้ผมรู้จัก แล้วเดี๋ยวมันเป็นเวียดนามได้ไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เลื่อนเลื่อนเลื่อน โอ้ยเลื่อนไม่ได้ด้วยเอาเพลงต่อไปเลย no
Đồng hồ ôm
ไลท์ตอยนะทุกคนนะเอาเป็นว่าผมก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับขอโทษด้วยนะครับที่ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะไป เอ้า easy จัดไม่ใช่ wall hop เหรอ เดี๋ยวดูซิมันจะยากสักกี่โมงผมว่าไม่ยากหรอกใช่ไหม อ๋อนี่คือยังง่ายๆอยู่นะทุกคนนะ ผมเป็นเวียดนามจริงด้วยครับทุกคนดูโอ้โหป้าย <laughs> เราก็ชูป้ายเวียดนามอยู่ตลอดทางอะเนี่ยโอ้โหมันคือ obby เวียดนาม What is that อุ้ยเริ่มมี wall ขึ้น นี่เริ่มมี wall ขึ้นมาครับแต่เหมือนเป็น wall ที่แบบเล่น easy easy นะเกมนี้โอ้ผมไม่คิดว่ามันจะง่ายเกินไปขนาดนี้ด้วยดิ ช่วงแรกนะครับเขาก็แบบเป็น tutorial นะครับเป็นการแบบ นี่มี wall เล็กน้อยครับก็คงจะแบบช่วยอยู่เดี๋ยวหลังๆอาจจะยังไม่ช่วยนะครับเจ็บมากแล้วดูโห ตกทีเดียวเริ่มใหม่ อ่ะอย่างที่ว่านะครับว่าใครมี obby อะไรยากที่สุดในโลกเนี่ยว่ามาสิ เดี๋ยวผมจะจัดการให้อ๋อมันมีตัวช่วยสำหรับคนที่แบบ อ๋อเพิ่งหัดเล่น wall hop ใช่ไหมอ๋อมีไหนตัวช่วยผมล่ะ อ๋อนี่ครับนี่ไงตัวช่วยจริงด้วยครับ งั้นผมจะไม่ใช้ตัวช่วยแล้วกันนะเพิ่มความยากเล็กน้อยแล้วกันนะครับไป มาสูงแค่ไหนเชียวปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค สูงแค่ไหนเชียวว้าวสูงอยู่นะนั่น โอ้ my god โตโอ้ my god โตมินาซังโอ้ my god โต ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้มันเป็นเกมชิวๆนะทุกคนนะมาชิวๆกับตอนที่ผมไม่สบายนะครับในชิวๆก่อนเอ้าผมบอกจะไม่ใช่ตัวช่วยนี่หว่าเมื่อกี้โทษที ฮึบโอเค โอเค โอ้ยเกือบ ฮึบโอเค ไปตรงข้างบนเกือบกระโดดไปแล้วอึ๊บเกือบไม่ถึงเมื่อกี้อ่ะฮะไปตรงไปครับ ไอชุ่มชุ่มอันนี้คือโดนแล้วผลักตกอ่ะเนี่ยไปเพื่อนไปอันนี้ FC เรานี่นาโอ้โหโอ้โหเล่นด้วยกันนะ อือโอ้โหชิวจัดจัดชิวจัดจัด ง่ายมากๆทุกคนง่ายมากๆโอ้โห โอ้ย ผมว่านะผมให้ยายผมมาเล่นก็ยังเล่นได้นะ obby นี่เฮ้ยแต่อย่าประมาทเขาอย่าประมาทเขา ประมาทไปเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ตกขึ้นมานี่หน้าแหกบอกเลยว่าหน้าแหกเอานั่นไงนั่นไงขอโทษ โอเค <laughs> ผมว่า กระโดดไปไหนเนี่ย โอเคได้แล้วชิวๆชิวๆไปต่อไปต่อ <laughs> ไม่ประมาทแล้วไม่ประมาทแล้วบอกว่ายายเล่นได้ไม่เอาแล้ว อุ้ยยากอยู่นะยากอยู่นะใช่ย่อยนะครับใช่ย่อยนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งหายตัวก็พอโอเคผมขอแค่นั้นโอ้โหยากอยู่ยากอยู่ ได้อยู่ไปโอ้รอบนี้เป็นขั้นบันไดครับฟุบฟุบฟุบโอเค โอ้ ยากอยู่เนี่ยโอ้เหลือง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 ธีมคือแบบแดงเหลืองโอ้เตรียมเวียดนามเนี่ยครับ สวยงาม ถือว่าเป็นเกมที่สวยงามอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย ต้องยึกยักกันเนี่ยยึกยักยึกยักโอ้โอ้ โอ้เกือบไปแล้วเชียวเราเกือบเดินไปแล้วอ้าวเพื่อนเพื่อนเพิ่งมา FC เราใช่ไหมเมื่อกี้น้องต้นกล้า น้องต้นกล้าเล่นกับผมทุกเกม เห็นไหม โอเค โอเคโอเคโอเคโอ้โหเสียวอยู่เนี่ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระดึบไป ผมไม่รีบผมไม่รีบจริงๆมันมีวิธีที่เร็วกว่านี้แต่ผมไม่รีบ ผมน่ะเพื่อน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 ไปวิธีที่ผมอยากจะทำอยู่นะแต่ผม ขอกระดึบกระดึบไปแล้วกัน กระดึบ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  เออเสียวเสียวอยู่โอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเคไป ชุบชุบอุ้ยอุ้ยถึงโซนไหนแล้วอะ โซนไหน โย่ โซนที่สูงมากๆตอนนี้เรามาโซนที่สูงมากๆแล้วโอเคไปต่อโอ้โห ห้ามโดน ห้ามโดน ห้ามโดนห้ามโดนโอ้โหยากยากยากเริ่มแล้วยายผมเริ่มเล่นไม่ได้แล้วตอนนี้อ่ะหายตัวได้นี่หว่าอันนี้อะไรเนี่ยมันยากตรงไหนเนี่ย คือบางจุดก็ยากบางจุดก็ง่ายเกินอะไรเนี่ยส่วนนี้คืออะไรอะวอลแบบหายตัว โอ้โหมีวอลหายตัวด้วยเนี่ยตรงนี้เป็นเส้นบางๆอุ้ยอะไรอะหายตัว วัด ไปได้ใช่ไหมเนี่ยไปได้ใช่ไหมเนี่ย ฮึบ ฮึบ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 โอเคชิวชิวชิว คือเขาก็น่าจะเป็นแบบ map wall แบบเริ่มต้นนะครับให้คนแบบ เหมือนคนแบบเราตอนนี้เลยนะครับที่ต้องการอะไรชิวๆอย่างด่วนๆนะ เป็นมีการมีตัวช่วยมีให้เล่นแบบง่ายๆไม่ยากเกินไปแต่ก็ไม่ง่ายเกินนะบางอันก็ยากเนี่ยดูโหทะแยงอย่างเงี้ย นี่ถ้า ทำไม่ได้แล้วตกเนี่ยผมตกไปแล้วนะเมื่อกี้ ก็ใช่ย่อยนะครับโอ้โหเนี่ยพอจะยากก็ยากขึ้นมาอะไรเนี่ย โอ้โห ต้องชิปออก ปึ๊บอย่างนี้โอ้โหเนี่ยอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหอย่างยากเลยเนี่ย ฮึบฮึบปีนขึ้นไปโอเค โอเค โอเคโอ้โห คือกะจะยากก็ยากนะครับ โอเค โอเค โอเคห้ามโดนเหลืองๆโอ้โหทำไมอยู่ๆก็ยากขึ้นมาล่ะ โอ้ยายเล่นไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยตายแล้วสงสัยต้องให้ยายไปเล่นเกมอื่น โอ้ โอ้ โอ้โห มันจะจบเกมแล้วมันก็ยากอย่างนี้เหรอ โอ้อย่างยาก ฮึบฮึบโอ้โห นี่มันไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ เจ็บด้วยเจ็บตัวด้วย โดนเยอะไม่ได้เจ็บจัดเจ็บมากแล้วดูโห ตกทีเดียวเริ่มใหม่อย่ากลัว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  อย่ากลัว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 ปลอบใจตัวเองก่อนว่าอย่ากลัวอย่ากลัว ถ้ากลัวแล้วก็นะมันจะเกิดความกลัวแล้วเราจะไม่กล้าเล่น อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว โอ้เกือบตาย จึ๊บ โอ้อะไรเนี่ยยังไม่จบอ่ะจบแล้วเธอโอ้โห เดี๋ยวนะผมมาผิดทางเหรอเผลอโดนใช่ไหมเนี่ยโอ้ นี่คือจุดลงโทษ โอ้ผมเผลอโดนนะสิ อะไรอ่ะ มีกระจกบางๆอีก เอ้าอะไรอ่ะอ๋อต้อง wall hop อย่างเดียวโอ้โหผมเผลอโดนในเนี้ยมันทำไมภาพมันกระตุกกระตุกกึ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 ก เหมือนมีกระจกอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย เหมือนเมื่อกี้ผมไปโดนเหลืองๆนะทุกคนแล้วผมก็โดนลงโทษ <laughs> โดนลงโทษแบบนี้ อึ๊บจบยัง อ๋อ <laughs> โดนลงโทษอ่ะอ๋อไม่ใช่มันไม่ใช่ลงโทษ มันต้อง warp มาปกติทุกคนนะครับเพื่อทดสอบว่า wall hop เราตึงจริงหรือเปล่านะครับก็ ถ้าใครผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็ติดตรงนั้นตลอดกาลอะไรอย่างนี้ใช่ไหม โอ้โห กลัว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 อะไรอะไรโนเก๋เขา ขำเขาเวียดนามร้านเนโกโนโกไปภาษาอังกฤษว่า What day is Vietnam นั่นไงใครจะรู้เนี่ย วันเวียดนามnational นะครับเวียดนามนานาชาติหรือไงเนี่ยคือวันเที่ยวไหร่ <laughs> เอาไงดีเอาแบบนี้ครับบอกมา <laughs> ถามเลขาผมแป๊บนึง เลขาผมเองคนนี้เอาเลขาคิดนานเลขา แปลอยู่อะวันที่สอง วันที่สอง วันที่สองนี่ด้านขวา วันที่สองดีไหม <laughs> นี่คือพลังแห่งเลขา โอ้หายตัวด้วยด้านขวาคือตัวช่วยใช่ไหม เราไม่ต้องการตัวช่วยเฮ้ย ผมไม่ต้องการ เดี๋ยวมันจะง่ายเกินเนี่ยไป ไป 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 โอ้มันจบแล้วครับทุกคน ด้านขวาล่างนั่นคืออะไรอ่ะ <laughs> ขาวๆห้องผีแน่นอน ใครเล่นแล้วผีหลอก เอาจบแล้วครับเอา ได้กิน เรียบร้อยครับลูกชิ้นเวียดนามแซบอีลีตีเลยเนี่ยมีธงเวียดนามด้วยแย่ อะไรเป็นอะไรเอาจะตกหรือไงเนี่ย Help me มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อันนี้ please เอาเวทก่อน please don't go อย่าเพิ่งไปไม่รู้อะไปดีกว่าแย่จบแล้วอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนถือว่าชิวๆนะวันนี้มาถามทุกคนด้วยนะครับว่ามีแมปอะไรบ้างนะที่น่าสนใจเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปพิชิตกันนะครับขอยากๆเลยอย่าให้หัวร้อนพิมพ์ชื่อแมปมาได้เลยบ๊ายบายครับ